เชมาอันนี้หน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดเชม มาเชม อย่าเป่าแรงน้ำลายจะกระเด็น
เดี๋ยวจะกินไม่แซ่บ เย้ ไปข้างนอกไปข้างนอก
เฮ้ยเข้าที่ไหมเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอา
เออ
เอาใหม่ซะมันลืมตั้งสายกีตาร์ไหม เอาใหม่เอาใหม่เร็วตัวมา
เอา ขอบคุณพี่ตู่เป็นคนซื้อเหรอตู่เป็นคนซื้อมา
โอ้ย
ค่ะ
ภาษาอะไรเนี่ยที่
กำลังซื้อเลยเว้ย
ภาษาอังกฤษ
สุขสันต์วันเกิดนะ
โดนหนีผมเลยตามมั่ว โอเคไป
วันนี้มัน วันดีเดินกลับจากโรงเรียน
มาตัดเค้กกัน
อ้าว
ตัวนี้ดีกว่าเนาะ
เป่าเลยเป่า
ไม่ใช่ละ
ถ้าเป่าไอ้แจงกินไม่อร่อยนะเนี่ย
เอาเยอะเยอะ
ก็สัมภาษณ์ครับแสงดาวมีความรู้สึกไงบ้างวันนี้วันเกิด
รู้สึกมีความสุขมากเลยครับวันเกิดตัวเอง
อ้าวเข้าไป
มันแย่ไม่ได้อาจารย์
ไม่ใช่วันเกิด
เอาพี่นันเป็นวันนี้วันเกิดเชมเป็นไงบ้าง
ดีใจดีใจ ดีใจใจกินเค้กอีกแล้ว
พี่แพรเป็นไงบ้างวันเกิด
เค้กอร่อยอ่ะ
วันเกิดเชมเหรอ เอาวันเกิดเชมเหรอวันนี้
ว้ายเกิดเชมเหรออุ้ยไม่ได้กินเค้ก
เริ่มการตัดได้
เราเอาใหญ่ใหญ่เราเอาใหญ่ใหญ่
อันให้นะแม่แพร
เปิดพัดลมหน่อย เปิดเลย เค้กอะไรเนี่ยหน้ามันทำไมเละๆอย่างนั้น
ตาลไหม
โอ้โห สงสัยจะมีแฟนชื่อตาลนะมั้ง
อ้าวให้แม่นิ่มทำ
เสร็จแล้วพิธีการ
มากลับได้แล้ว
ติ้มจะกลับเลยเหรอ อยากให้อยู่กินเค้กด้วยกันก่อนเนาะ
ไปไหม
อยากให้กลับไหม
ฉีกอันนี้ก็ได้
ถ้าไม่อยากให้กลับก็จะไม่กลับนะ เอาจะกินให้เอา
เออเอา เฮ้ยกลับเถอะกลับเถอะ
เพื่อนทิ้งไปหมดแล้วไปก่อนพี่แต่งตัวเลยมา
รับฟังเพลงเพราะๆเนื่องในวันเกิดครับจากพี่ต้อยของเรา
พี่ตา น้องตอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เสียงดีมากอะพี่ต๊อด
พอไหมเชมพอไหม
เดินรอบสี่แยก
เป็นไงบ้างครับลุงติ้มครับ
งานเลยครับวันเกิด
จบ เบน
ครับ
มีอะไรฝากให้เชมบ้างวันเกิด
ก็สุข
อยากจะพูดอะไรบ้าง
เกิดครับ ให้พูดอะไร
รู้สึกอิ่มเอมตันใจ
รู้สึกอิ่มเอม ว่าพวกเราอิ่มเอมมาก
รู้สึกอยากร้องไห้อะ
รู้สึกอยากจะอ้วก
อยากจะนั่งเฉยๆแล้วก็ร้องไห้
อยากจะนั่งเฉยๆร้องไห้
อยากจะอ้วกแกงขี้เหล็กที่บ้านบางตอออก
อยากจะอ้วกบกที่กินหน่อย
ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันอยากจะอ้วกแกงขี้เหล็กที่บ้านบางตอออกนะคะวันนี้เพราะว่าดิฉันอยากจะกิน
โอ้โห
ลูกตายกินครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อิ่มน้องบกแล้วครับ